สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สุผู้สุคน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิมาสรุปแนวทาง7สำนัก7อาจารย์ให้พี่ให้น้อง ได้พิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ7สำนัก7อาจารย์ ไผมีหยังแหน่พี่น้องนะครับ พี่น้องไปเบิ่งไปพิจารณากันเนาะสรุป เนาะพี่น้องเนาะสรุปชุดเต็ม นะครับ สรุปชุดเต็มเด้อ สรุปชุดเต็มพี่น้องอ่ะเบิ่งกันดูกันนะครับ สรุปชุดเต็มนะครับ ลาวพัฒนาวันที่10 กุมภาพันธ์ 2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องวิ่งบนล่าง6กับ7ได้พี่น้อง นะครับจับคู่นะครับ6 3 6 7 6 8พี่น้อง7 3 7 5 7 8และก็7 9พี่น้องนะครับนี่คือ แนวทางชุดเต็มนะครับของ พ่อใจดีพี่น้องอ้าวแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจพ่อใจดีในเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นนะครับ ให้เข้าไปที่ ID Line 0811083194 พี่น้องนะครับย้ำ1 ID นะพี่น้องเนาะ ID Line เนาะ0811083194ได้พี่น้องนะนะครับต่อมาพี่น้อง ต่อ มาเบิ่งของ นางเอกทั้งช่องพี่น้องนะครับลาวพัฒนาวันที่10 2568พี่น้อง ลาวพัฒนาเจออยพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง5กับ6ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับจับคู่53 56 57 58พี่น้องนะครับ65 67 68 69นี่คือแนวทางของเจอ้อยพี่น้องนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าสุดยอดหลุด <laughs> พี่น้องแก้ไขให้แน่นอนพี่น้องสำหรับเจอ้อยอย่าสู้ไปตกกังวลพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดแต่เพิ่นก็แก้ไขให้อย่างด่วนอย่าง รวดเร็วพี่น้องนะครับ แก้ไขให้ดีอยู่พี่น้องนะครับ แก้ไขให้ดีอยู่ดอกพี่น้องบ่ต้องยากบ่ต้องตื่นได้ นะครับต่อมาพี่น้องต่อมาปูทองพี่น้องนะครับปูทองเนาะ นะครับวันที่10 กุมภาพันธ์ 2568พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปูทองวิ่งบนล่าง5กับ7ได้พี่น้องนะ วิ่งบนล่าง5กับ7พี่น้องนะครับจับคู่53 54 56 59 75 76 78 79พี่น้องนี่คือแนวทางของ นะครับ ปู่ทองได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าสิหลุดพี่น้องนะครับเนาะ บ่เป็นหยังแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับเนาะ ต่อมาพี่น้อง เยี่ยมยามถามเข้ากันไปเรื่อยๆนะครับ7สำนัก7อาจารย์นะครับหลุดไม่นานพลาดไม่นานเด้อพี่น้องจำไว้นะครับไม่นานแน่นอนนะครับหวนกลับมา ยิ่งแกร่งกว่าเก่านะครับการแก้ไขดี นะครับ พี่น้องต่อมาครับวันที่10 กุมภาพันธ์2568เนาะ ลาวพัฒนาปู่มงคลได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่มงคลนะครับวิ่งบนล่างนะครับ6กับ9เด้อ นะครับ6กับ9จับคู่6 3 6 7 6 8 6 9นะครับ93 96 97 98พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูน้ำแน่กันแล้วกันให้กำลังแรงใจเพื่อนพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆเทื่อสิได้มาพี่น้องเอ้ยแต่ผิดพลาดมาเพิ่นก็เสียใจนะครับเพิ่นก็เป็นห่วงพี่ห่วงน้องคือกันแนวทางบ่ได้เฮ็ดเล่นๆนะครับแนวทางเทื่อสิได้มาคัดกรอง นะครับคัดกรองลายอีหลีพี่น้องนะครับเนาะต่อมาพี่น้องต่อมานะครับต่อมา ครับผม นะครับ วันที่10 กุมภาพันธ์2568ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่าง4กับ8พี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง4กับ8ได้พี่น้องได้นะครับ จับคู่พี่น้องจับคู่4 3นะครับ4 5 4 6 4 7พี่น้องนะครับ8 3 8 5 8 6 8 9พี่น้องนี่คือแนวทางของปูสอนพี่น้อง นะครับ สำหรับปูเพิ่นเนาะ ว่าสิบ่ลงแนวทางให้แล้วล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิงดเพิ่นสิพักเพราะหยังว่าติพี่น้องนะครับแนวทางหลุดมา3งวดเป็นที่น่าตกใจ นะครับบ่เคยหลุดมาป่านนี้จักเทื่อติดกันนะครับ เพิ่นก็เลยตกใจเพิ่นก็เลยว่าสิปรับปรุงแก้ไขแนวทางตัวเลขซะก่อนว่าซั่น เอา แน่ๆ คมๆแม่นๆลึกๆซะก่อนจังค่อยสิเอามาปล่อยว่าซั่นเพิ่นก็เลยเสียดายงวดนี้เพิ่นก็เลยขอลองอีกสักที่นึงพี่น้องนะครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยส่งมาพอจะดีก็ได้ลงให้พี่น้องตามรักว่าสิบ่ได้แล้วล่ะ นะครับเนาะต่อมาพี่น้อง ต่อมาคือปู่อุดรเนาะงวดที่ผ่านมาก็วิ่งศูนย์เม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุด ก็บ่มีปัญหาดอก สำหรับแนวทางเนาะ นะครับ วันที่10 กุมภาพันธ์ 2568ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง4กับ9เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ4กับ9พี่น้องนะครับ จับคู่45 46 47 49พี่น้องนะครับ95 96 97 98พี่น้องนะครับ ให้พี่น้อง พิจารณานะครับให้พี่น้องพิจารณาได้พี่น้องเด้อนะครับ แนวทางบ่ได้มาง่ายพี่น้องนะครับให้พี่น้องคิดเอานะครับเนาะเพิ่นเป็นห่วง สมาชิก FC เพิ่นเนาะเพิ่นถึง ดนดัน ว่าสิหยุดพักก็บ่ได้หยุดก็ดนดันเอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องนะครับเอ้าพี่น้องต่อมาสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้องนะ ครับสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้องนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดเด้อ สุดท้ายและท้ายสุดคือปู่41ของเรา ปู่41ของเราวิ่งศูนย์เม็ดเดียวแขนแขนเด้อพี่น้องเด้อฟันธงอยู่ในช่องVIP เด้อพี่น้องเด้อนะครับ3ปู่วิ่งศูนย์เลยปู่สอนปู่ดอนปู่41วิ่งศูนย์ เรียงลำดับกันมาเลยพี่น้องนะครับเอาพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่40ปู่41พี่น้องบนล่างวิ่ง4กับ7เด้อพี่น้องเด้อนะครับจับคู่40 41 42 43 73 75 76และ78พี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นนะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอเพิ่นไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ